การเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆของผู้สูงอายุด้านร่างกายเริ่มอ่อนแอลงและเชื่องช้า ร่างกายเสื่อมโทรมบางรายมือเท้าสั่น การทรงตัวไม่ดี ปรับตัวกับสภาพดินฟ้าอากาศได้ยากทำให้เจ็บป่วยได้ง่ายด้านสมองหลงลืมง่ายความจำไม่ดีแต่เหตุผลและความสุขุมรอบคอบอาจจะยังคงที่ด้านอารมณ์ไม่คงที่อ่อนไหวง่ายมักเอาแต่ใจตัวเองโกรธง่ายชอบบ่นแต่บางรายใจดีทั้งนี้ขึ้นอยู่กับสภาพเศรษฐกิจในครอบครัวด้วยนะครับด้านการเข้าสังคมส่วนมากก็มักจะฝากจิตใจไว้กับวัดและยึดศาสนาเป็นที่พึ่งบางรายอาจต้องหาเลี้ยงชีพอยู่หรือเลี้ยงดูลูกหลานในบ้านจึงกลายเป็นที่พึ่งและเพื่อนเล่นของลูกๆหลานๆซึ่งก็ช่วยให้มีความสุขเพลิดเพลินดีปัญหาที่พบได้บ่อยในวัยนี้ปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายไม่ค่อยดี ปัญหาด้านจิตใจ วิตกกังวลกลัวลูกหลานจะไม่เลี้ยงดู กลัวถูกทอดทิ้งการเกษียณอายุต้องออกจากหน้าที่การงานและไม่มีงานอดิเรกทำทำให้รู้สึกว่าตนเองไร้ค่าหมดศักดิ์ศรีการสูญเสียคู่ชีวิตญาติมิตรลูกหลานทำให้เกิดความว้าเหว่ การถูกทอดทิ้งปัจจุบันครอบครัวมักแยกอยู่อย่างอิสระจากพ่อแม่ทำให้ผู้สูงอายุรู้สึกเดียวดายจิตใจหดหู่ไม่ได้รับการดูแล ขาดเพื่อนฝูงขาดการสังสรรค์ผู้สูงอายุมักคิดถึงแต่เรื่องในอดีตด้วยความเสียดายและคิดถึงปัจจุบันด้วยความหวาดกลัวและวิตกกังวลต่ออนาคต การปรับตัวให้มีความสุขในวัยสูงอายุเตรียมใจยอมรับความรู้สึกสูญเสียซึ่งเป็นธรรมชาติของวัยนี้เช่นสูญเสียสมรรถภาพทางกายลูกหลานจากไปมีครอบครัวบางครั้งก็ต้องอยู่ตามลำพังไม่ควรคิดถึงอายุซึ่งล่วงเลยไปหรืออดีตด้วยความวิตกกังวลอย่าคิดว่าอายุทำให้คนอื่นเลิกเคารพในตัวท่าน เมื่อมีปัญหาควรปรึกษาขอคำแนะนำจากคนอื่นบ้าง ไม่ควรจริงจังกับชีวิตมากนักดำเนินชีวิตด้วยทางสายกลางดูแลสุขภาพให้ถูกต้องไม่ว่าจะเป็นการรับประทานอาหารที่มีคุณค่ามีโปรตีนปานกลางไขมันน้อย วิตามินมาก ปริมาณต้องจำกัดการออกกำลังกายให้เหมาะสมกับวัยและควรพบแพทย์เพื่อตรวจสุขภาพอย่างสม่ำเสมอควรมีการพักผ่อนหย่อนใจและมีการทำงานอดิเรกเพื่อความเพลิดเพลินใจในขณะที่ยังทำงานมีรายได้ก็ควรออมไว้เพื่อจุนเจือใช้จ่ายจะได้ไม่ลำบากและไม่เป็นภาระแก่ผู้อื่นไม่เก็บตัวแยกตัวอยู่ตามลำพังคนเดียวควรร่วมวงสนทนากับเพื่อนๆและผู้อื่นที่มีอายุอ่อนกว่าและมีความหลากหลายในกลุ่มเพื่อนเพื่อช่วยให้สังคมของผู้สูงอายุกว้างมากขึ้น และที่สำคัญยอมรับความเปลี่ยนแปลงใหม่ๆในสังคมช่วยให้ปรับตัวเข้ากับเหตุการณ์ปัจจุบันและสื่อสังคมออนไลน์ใหม่ๆได้อย่างรู้ทันเข้าใจและมีความสุขไม่อึดอัดคับข้องใจมากนัก